อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ช่วงนี้ใกล้จะถึงวันเกิดพี่เต๋าแล้วหรือเปล่าคะ
26 มกราเนี่ยครับ
มกรา วางแผนจะทำอะไรยังไงบ้าง
ทำบุญบ้านครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไม่จะพาครอบครัวไปทานข้าวไปอะไร
แน่ครับ จะไม่ครับเพราะว่าผมต้องทำบุญบ้านปีนี้แล้วก็คืออยู่ที่เนี่ย3 ปีเนี่ย กำลังจะ3 ปีกลางปีเนี้ย เรายังไม่ได้ทำบุญบ้านเลยแล้ว ปีก่อนนู้นน้ำเข้ามาที่บ้านแต่ว่าเข้าปากซอยยังไม่เข้ามาในบ้าน เสร็จคราวนี้ก็เลยบอกว่าถ้าปีนี้ไม่ท่วมหรือว่าผ่านวิกฤตมาได้หรือไม่มีวิกฤตเลยเนี่ยจะทำบุญบ้านซึ่งมันก็ผ่านมาแล้วพอดีนะผมก็บอกว่า
ค่ะ
วันเกิดก็เลิกดีนะครับวันเสาร์ด้วยตรงวันนะครับแล้วข้างขึ้นด้วยก็ทำบุญบ้านซะเลยสิผมบอกโอเคงั้นได้นี่คือฉลองกันที่บ้านนะให้ฮาเพราะว่า27ผมก็ต้องมาถ่ายหนังอีก คือผมคงไม่ได้ไปไหนแล้วผมว่าการทำบุญบ้านมาเพื่อนฝูงมานะครับทานข้าวแล้วทานข้าวเย็นแล้วก็ ผมว่าแค่นี้ happy ละ
ครับแล้วคิวถ่ายยังบานเนี่ยจริงๆมันกี่วันต่อสัปดาห์ยังไงครับพี่เต๋า
ตอนนี้แล้วแต่ครับเพราะว่าตอนนี้ที่ลงล็อกว่าคือมีคิวเนี้ย4 วันเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้มะรืน นะครับเนี่ย4 วันแล้วก็เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆครับเพราะว่าจริงๆก็คือพยายามจะให้มันตรงกันเราจะได้เจอกันในบทมันจะได้ตรงกับสิ่งที่เขาเขียนมา ท่านเอง
แล้วจะมีเวลาว่างรับงานอื่นหรือตอนนี้มีงานอื่นที่รับอยู่ไหม
ตอนนี้ผมมีถ่ายละครอยู่ครับชาติเจ้าพระยาของช่อง3ของพี่กอบสุข
อืม
นะครับจันทร์อังคารพุธซึ่งไม่ค่อยเกี่ยวกับหนังอยู่แล้วเพราะหนังจะเป็น ส่วนมากจะอย่างเงี้ยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งผมก็จะมีเวลาสับกันแล้วก็นอกจากวันไหนที่ละคร <coughs> เราก็เล่นแบบบางวันก็อาจจะมีแค่2 วัน3 วันวันหนึ่งแล้วแต่ก็คือเราก็จะรู้คิวล่วงหน้าก่อนสัปดาห์หนึ่งอยู่แล้วเราก็รู้ว่าเราจะต้องแบบทำอะไรก่อนอย่างตอนนี้ก็แบบมีแบบโปรโมทหนังให้เวไทเทเนียมกับแบงค์แคสอยู่
อ๋อแล้วรับงานหนักขนาดนี้พี่เต๋าแบ่งเวลาให้ลูกยังไงอะคะ
ตามอัตภาพเลยครับผมถือว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องพึงกระทำเพราะว่า เราเป็นคนดูแลครอบครัวนะครับอย่างผมกลับบ้านไปผมก็ปลุกลูกอ่ะ เป็นคนต้องกระซิบแบบเฮ้ยป๊าป๊ากลับมาแล้วนะเขาก็พยักหน้าแต่หลับตานะฮะ ผมกลับไปเมื่อคืนตี 1แล้วฮะ แล้วผมบอกคุณนายเขาก็หอมจุ๊บเบาๆแบบเนี้ย แล้วเขาก็หลับแล้วตี 5:30เขาก็มาทุบหน้าผมป้าตื่นตื่น บอกอะไร ตื่นแล้วเหรอเขามาคานมานอนข้างๆผม เพราะว่าลูกคนเล็กเมื่อคืนตี 4เขาเอาหัวไปทางคุณแม่เขาเอาเท้ามาทางหน้าผมโดนเข้าไปปากหนึ่งก็เลยตื่นก็เลยบอกว่าเธอฉันเผ่นไปนอนเตียงลูกนะก็ลงไปที่ฟูก คืออย่างเงี้ยก็นอนกัน4 คนเฮฮา
ตอนนี้เรียกว่าทั้งงานทั้งครอบครัวนี่ไปได้ดีสวยมากๆเลย
ดีครับดีเราก็มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าสำคัญคือเรามีลูกอ่ะเรามีครอบครัวเรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเรามีงานที่จะต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ด้วยและสำคัญคือ เด็กฮะ ส่วนต่างๆของเด็กมันจะต้องมีส่วนประกอบที่ดีนะครับ อย่างแรกก็คือพ่อแม่นะครับพ่อแม่ดีนะครับสิ่งต่างๆที่ดีมันก็จะตามมาเท่านั้นเอง
แล้วกับละครพี่กอบสุขบ้างครับพี่เต๋าตอนนี้เป็นยังไงถึงไหน
ตอนนี้ผมถ่ายจบไปเรื่องหนึ่งของพี่กอบสุขเหมือนกันคือ เรื่อง หลานสาวในพลจะ on air เร็วๆเนี่ยครับประมาณกุมภามีนาเนี่ยครับอันนั้นเป็นละครเย็นมีผมมีต่ายนันทวัฒน์แล้วก็มีน้องแม็กแล้วก็ผมคู่กับน้องธัญเลศ ธัญญานะครับแล้วก็ถ่ายเพิ่งจบไปตอนก่อนปีใหม่ก็จะมีหนัง ของคุณชายดำลูกท่านมุ้ยตำรวจปืนโหดอันนั้นเป็นเรื่องของตำรวจสืบสวนสอบสวนนะครับสายสืบฮะคดีเด็กและเยาวชนซึ่งผมว่ามัน เป็นมุมมองที่ดีแล้วอดัมเขามีอะไรที่เฮ้ยผมประทับใจมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นแง่คิดในเรื่องของสังคม นะครับที่เด็กหายไปถูกฆาตกรรม ก็มีเนี้ยแล้วก็มียังบาวมีละคร
แล้วกับที่บอกที่กำลังถ่ายอยู่ครับผมพี่กอบสุขเรื่องอะไรนะ
ชาติเจ้าพระยาครับ
อันนั้นเป็นยังไง
มีผมเล่นเป็นลูกมาเฟียลูกพี่ต้นอธิวัฒน์นะครับแล้วก็มีน้องสาวเป็นโบเบญจวรรณแล้วก็ฝั่งพระเอก4คนเนี่ยจะเป็นมีน้องอาร์ตพสุนะครับแล้วก็มี ชื่อเพชร แล้วก็มีน้องแม็กที่เล่นด้วยกัน นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ต่าย ณัฐพล
สรุปปีนี้ผลงานของพี่เต๋าคือมีละครสองเรื่อง
มีละคร2เรื่องหนัง3เรื่องครับ ก็คงจะได้ชมไล่เลี่ยกันมาหลังจากเดี๋ยวพอเรื่องนี้จบก็ผมก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมก็จะว่างเราก็มีเวลาคือมันไม่ถึงขนาดยุ่งมากหรือว่า มันมีช่วงพฤศจิกาธันวาที่มันเหนื่อยมากเพราะว่า มันทับกันระหว่างหนังกับละครแล้ว หนังถ่ายเสร็จ 7 โมงเช้าผมต้องไปถ่ายละครต่อ 8 โมง แล้วก็จากละครเสร็จก็3 วันแล้วก็มาต่อหนังหนังก็ใส่เช้าถึงเช้าอย่างเงี้ยอยู่2 เดือนนะฮะแต่มันช่วยไม่ได้อะมัน timing มันใกล้กันทุกอย่างมันก็เร่งรีบเหมือนกันเหตุผลทุกคนก็มีซึ่ง ก็ยอมรับเพราะว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเพราะว่า โหคนอายุ40มัน ก็ มันไม่เหมือนเด็กอายุ20อ่ะ
ค่ะ
เท่านั้นเอง
เหนื่อยแต่ happy ใช่ไหมครับ
โอ้ happy มากฮะคือจริงๆอยากจะบอกว่าเหนื่อยเราก็พักเสร็จแล้วก็หายเหนื่อยกลับบ้านมายิ่งหายเหนื่อยใหญ่เห็นลูกแล้วลูกผมนี่แบบ ตอนนี้มันซุปเปอร์แบบ กากันอ่ะมันพูดจาแบบอะไรเนี่ยไปเอามาจากไหนคิดได้ยังไงใครสอน อย่างเงี้ย คือผมเล่าให้ฟังนะก่อนปีใหม่เมียผมก็ทำเรื่องบัญชีอยู่ เสร็จปุ๊บเขาก็มันยืนมองเขาบอกผมก็นั่งอยู่โซฟาดูทีวีเงี้ยลูกผมก็มองแม่แม่ทำอะไรอ่ะแม่เมียผมก็ไม่ตอบ เขาบอกทำเป็นยุ่ง เมียผมก็ตกใจมากเฮ้ยเธอได้ยินไหม ผมก็เฉยๆทำแบบอะไรนะเมื่อกี้ สมใจพูดอะไร ทำเป็นยุ่งเชอะมันก็เดินไปแล้วผมก็นั่งหัวเราะอยู่คนเดียวว่าลูกมันก็เข้าใจพูดนะเธอทำเป็นยุ่ง
อืมครับอ่ะพี่เต๋างั้นเดี๋ยวสุดท้ายละกันก็ฝากแล้วกันครับผมผลงานทุกๆอย่างที่เราจะได้เห็นของพี่เต๋า
ก็ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับก็คงจะดูในปีนี้นะครับมันก็เป็นช่วงเวลา ที่ผมก็พยายามจะทำอะไร ที่มันแตกต่างแล้วก็หลายบทบาทอย่างเล่นเป็นตำรวจครับเล่นเป็นมาเฟีย
ค่ะ
ครับเล่นเป็นข้าราชการก็มี นะครับแล้วก็เล่นเป็นนักดนตรี
อืม
คือมันเป็นช่วงจังหวะที่มันเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันหลากหลาย มันสร้างมิติ หลายๆมิติให้กับชีวิตเราให้กับการแสดงของเราให้กับตัวเราผมเลย อยากทำเท่านั้นเองต่อไปก็คือถ้าเรามีความสามารถเรามีเวลาเนี่ยผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้วสำหรับงานต่างๆที่เข้ามาแต่ว่าคือผมก็ต้องอ่านบททุกเรื่องนะฮะว่าเรื่องนี้เอ๊ะมันจำเป็นต้องใช้เราหรือเปล่าถ้าอย่างบางเรื่องไม่จำเป็นใช้เราก็
ค่ะ
ใครก็ได้ครับเพราะว่าผมก็อยากจะทำอะไรที่มันเป็น เหมือนกับตัวเราแล้วก็เป็นแบบ masterpiece ของตัวเราซึ่งแบบผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจดจำ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ